โดนแล้วหนึ่งแต้ม โอ้ไซส์ดีด้วยอ่ะ นี่ลงเล่นเหยื่อยางอะไรไม่กัดดีเหยื่อจมเนี่ย
กบยางผมไม่มี มีแต่ตัวใหญ่มันตื่น
ไม่ใช่เงี้ยกัดดี กบยางไม่ค่อยกัดหรอกมันไล่ มันคุ้นหมดแล้วอะ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับนี่ครับนี่เอาจนได้ครับมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับเฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่ โอ้ไล่อยู่ตั้งนานครับ เนี่ยสภาพหมายเป็นไงครับ มันไล่กินลูกปลาครับโอ้โหกว่าจะกัดได้ครับมาแล้วแต้มแรกครับ ไวเปอร์ครับ นี่ มาแล้วแต้มแรกครับ เช้าเช้าครับมีตัวเป็นโดนครับ ไวเปอร์ครับ นี่ขนาด3 เซนนะครับ ไวเปอร์นะครับแต้มแรกมาแล้วเดี๋ยวพยายามที่ครับเจอกันแล้วครับเช้าเช้ามาเช้านี้ฝนได้โปรยปลายมาครับก็หยุดไปพักนะครับก็มาออกมาไล่ตีครับปลาขึ้นดีแล้วครับปลาไล่กัด พวกลูกปลาลูกกุ้งเนี่ยครับ ได้แล้วครับแต้มที่สวยครับไวเปอร์นะครับ สวัสดีครับ โอ้สุดยอดครับชมเลยครับวันนี้จะกี่แต้มครับในสภาพอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับสวัสดีครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วมาแล้วครับแต้มที่สอง แต้มสองมาแล้วครับโอ้โหเต็มปากเต็มคำครับไวเปอร์นะครับ ไล่ไปไล่มาโดนแล้วครับ ไวเปอร์ขนาด3 เซนครับน้ำหนัก พอดีพอดีครับสวัสดีครับหมายแต้มครับเช้านี้ครับเก็บใส่ถังไว้ก่อนครับ เดี๋ยวก็ดูผลงานท้ายเกมนะครับ ไปครับ โดดแล้วครับโดดแล้วครับลงไปปุ๊บกัดเลยครับโดดแล้วครับมาแล้วครับ ลงปุ๊บกัดปั๊บ ฮ่าฮ่าสายสวยครับนี่ ไวเปอร์นะครับ ขนาด3เซนครับเหยื่อ3เซนน้ำหนัก6กรัมนะครับ นี่ครับไวเปอร์ครับเล่นง่ายๆครับตีไปกอกลับนะครับ ปลากัดเฉยแล้วไปแต้มครับนี่ครับใสสวยๆแล้วเนี่ยไซส์เงี้ยครับตลาดต้องการแล้วครับทำปลาเค็มปลาแดดเดียวนะครับ โอ้นี่ โหลเป็นร้อยนะครับทำเป็นเล่นนะครับตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับไวเปอร์นะครับขนาด3เซนครับน้ำหนัก6กรัมนะครับ ตีไปกอกลับครับปลากัดเฉยครับมาแล้วครับ เดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้ จะได้เต็มถังหรือเปล่าครับ ในสภาพอากาศแบบนี้นะครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับสวัสดีครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับสองไม้โดนเลยครับโดนแล้วครับอย่าหลุดนะ มาแล้วครับเป็นหมายร่องน้ำครับโอ้โหสายสวยครับเอาหลุดพอดีเลยครับ หลุดพอดีเลย เดี๋ยวก่อนโอ้สายสวยเลย เดี๋ยวหลุดพอดีเลยครับ โอ้สายสวยครับเนี่ยเป็นร่องน้ำธรรมชาติครับ เป็นข้างบ่อเลี้ยงบ่อบ่อปลานิลครับ แต้มสวยครับ หมายแต้มแล้วโหไวเปอร์ครับ เต็มถังแน่นอนครับวันนี้โอ้ไซส์สวยเลยครับ ใส่ถังไปก่อน หลุด ได้แล้วครับโอ้โห ปิวเลย ไอ้เหี้ยตอดอยู่ข้างหน้านี่ ได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับ โอ้ยรถมาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวอดแดก นี่อะ ตอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยมองไม่เห็นตอดสองสามเที่ยวแล้วได้แต้มแล้วแต้มสวยแล้วเอาเดี๋ยวหลุดอดแดกไปก่อน โอ้ยเดินมาไกลกันเดินจากร้านค้านู่นครับ อยู่แล้วครับนี่อยู่แล้วครับนี่อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับนี่เอาจนได้ครับเฮ้ยสายสวยด้วย เป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับเป็นร่องน้ำเนี่ยครับ ไวเปอร์นะครับขนาด3เซนครับน้ำหนัก6กรัมครับโอ้โหสายสวยอ้วนตึ๊บเลยครับ อ้วนป้อมเลย เดี๋ยว หลุดเดี๋ยวอดแดก เดิมจากร้านค้าเมื่อกี้ครับ ได้มาอีกแล้วครับโอ้โหไซส์สวยครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ ได้แต้มครับโอ้แต้มนี้สวยครับเล็กแต่อ้วนนะครับไซส์สวยเลยครับ ได้แต้มครับโอ้ยถังแน่นอนตรงนี้ อยู่ครับอยู่แล้วครับอยู่ครับอยู่ครับนี่ครับหมายเดียวเลยครับอย่าหลุดนะ หมายเดียวเลยครับมาเลยครับมาเลย มาเลยครับโอ้ยหมายเดียวเลยครับ สายสวยเลย หมายเดียวครับนี่ตีเป็นร่องน้ำเนี่ยตัวที่สองครับหลุดเป็นสองได้มาสอง หมายแต้มครับโอ้โหลมแรงครับลมเข้าแล้ว กัดแล้วครับกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วครับ กัดอีกแล้ว ตีมกัดครับตีมกัดโอ้ย ติดครับติดมาอีกแล้วครับเฮ้ย มาอีกแล้วครับไวเปอร์นะครับ นี่ไวเปอร์นะครับ3 เซนครับ โดนอีกแล้วครับ เป็นหมายร่องน้ำครับ หมายแต้มครับ โอ้โหตีมกัดตีมกัดครับ เต็มถังแน่นอนครับวันนี้ โดนแล้วเต็มเต็ม <laughs> เต็มถังแน่นอนครับวันนี้ เต็มครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับโอ้โหไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้โอ้ยติดครับติด โอ้ย โอ้ย ไซส์เกือบโลครับโอ้ย ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ โอ้เอาจนได้ครับตีตื้อเอาจนได้ โอ้โหผมเลือกตัวเล็ก มัน4-5 ขีดได้ครับตัวนี้ โอ้โหไซส์สวยแล้วครับ ไวเปอร์ครับไวเปอร์ สุดยอดครับ กับหมายธรรมชาตินี้ใช้ได้ผลดีครับ ตามแต้มที่3ครับแต้มนี้สวยที่สุดแล้วครับ กัด ผิดกัดถูกหลุดไป2-3ตัวได้มาตัวที่3แต้มนี้สวยเลยครับไวเปอร์นะครับขนาด3 เซนครับน้ำหนัก6 กรัมครับ สุดยอดครับโอ้โห น่าจะใหญ่ที่สุด ของวันนี้แล้วครับ เดี๋ยวลองไล่ตีครับมันจะมีอีกเปล่าครับ โอ้ยเหนื่อย ดีครับโอ้ไซส์สวยแล้วครับ อยู่ดีครับนี่อยู่แล้วครับนี่เมื่อกี้หลุด <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดแล้วครับนี่ครับไวเปอร์นะครับ ขนาด3 เซนนะครับโดนหมดครับโดนอีกแล้วครับแน่หมายนี้ปลากัดดีจริงๆครับ หมายแต้มครับ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ครับไม้เดียวเลย <laughs> หมายแต้มครับ โอ้ใส่ปลาเค็มเงียบหมายเดียวครับข้างทางครับ โดนอีกแล้วครับเต็มถังแน่นอนครับวันนี้ หมายแต้มครับ ปลดปลาก่อนปลดปลาก่อน โดนแล้วครับโดนแล้วอย่าหลุดนะมาแล้วครับอย่าหลุดนะ <laughs> เอาจนได้ครับโอ้โหไซส์สวยแล้วครับ โอ้ย เล็กแต่ไซส์สวยนะครับ ไวเปอร์นะครับขนาด3 เซนครับนี่เป็นร่องน้ำเล็กๆเนี่ยครับ น้ำ เริ่มแห้งครับเล็กๆเนี่ยครับ โอ้ เยอะครับไซส์อย่างเงี้ยครับ อ้วนตึบแล้วเล็กแต่อ้วนนะครับ หมายแต้มแล้วครับเพิ่มหมายแต้มแล้วครับรอบบ่าย ก็รอบบ่ายครับก็ได้เวลาแล้วครับ นี่ ไซส์ สวยๆครับไม่เล็กไม่ใหญ่ครับปานกลางปานกลางครับนี่ครับไวเปอร์นะครับขนาด3 เซนครับหนัก6 กรัมนะครับ นี่ ตีปลายกอกลับครับปลากัดเฉยนะครับ โอ้สุดยอดครับเหนื่อย วนรอบหัวหินแล้วครับวันนี้เต็มถังแน่นอนครับ ฝากผลงานนะครับสวัสดีครับเหยื่อออสเพชรบุรีนะครับไวเปอร์นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ กัดแล้วครับโดนครับนี่ก็โดนครับโดนได้ครับมาแล้วครับ ไล่จนเจอครับโอ้ไซส์สวยเลยอย่าหลุดนะ โอ้ย ไซส์สวยด้วยโอ้ย เอาจนได้ครับไวเปอร์ครับ ว่าร่องน้ำเล็กๆนี่ มีตัวเป็นโดนครับไล่จนเจอครับ มาอีกแต้มครับโอ้ไซส์สวยครับ ครับ เดี๋ยวขอย้ำทึกภาพครับมาอีกแต้มครับสวยๆครับนี่ตบยางไวเปอร์นะครับนี่ ขนาด3 เซนครับเล่นง่ายๆครับตีไปกอกลับนะครับปลากัดเฉยครับวันนี้เต็มถังแน่นอนครับ ครับชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้วนกลับบ้านแล้วครับ อยู่หน้าแถวๆหน้าโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยครับ ก็ไล่ ตีมาเรื่อยๆครับโอ้โหช่วงบ่ายนี้อากาศร้อนมากเลยครับ สวัสดีครับชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะได้สกีแต้มครับเต็มถังแน่นอนครับสวัสดีครับหมายแถวบ้านนะครับ สุดยอดครับไวเปอร์ครับตบยางออสเพชรบุรีนะครับ สุดยอด นี่ไง อยู่ครับอยู่ครับหมายเดียวเลยหมายเดียวเลยโอ้ไซส์สวยด้วย หมายเดียวเลยครับเอ้ย หมายเดียวเลยโอ้หน้าท่อครับหมายหน้าท่อครับหมายเดียวพลั่วเลยครับ โอ้ไซส์สวยเลยครับ ไวเปอร์ไวเปอร์ แต่จะกำลังจะเข้าบ้านแล้วครับลองตีดูหน้าปากท่อครับน้ำแค่คืบเดียวครับผมนึกว่าตัวเล็ก โอ้ฟ้ามับเลยครับ สายสวยครับโอ้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เลยครับ ไวเปอร์นะครับ ขนาด3 เซนครับน้ำหนัก6 กรัมนะครับง่ายๆครับตีไปกอกลับนะครับปลากัดเฉยครับ โอ้ไซส์สวยครับ โอ้นึกว่าตัวเล็กน้ำแค่คืบเดียวเองครับ ฟ้ามับอยู่เลยครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ